โอเคครับ เปิดกล้องหน่อยครับ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสาม รู้สึกว่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะลูก วันนี้เราเรียนสังคมนะครับ เป็นหน้าสามสิบเก้าจำได้ไหม คราวที่แล้วครับ วันจันทร์ที่แล้ว ที่ครูบอกว่า จะเข้าสอนแต่ว่าบังเอิญครูติดธุระด่วนครับ ก็เลยให้งาน เป็นอ่านหนังสือเรื่องศาสนพิธีในหน้าสามสิบเก้า อ่านครบทุกคนหรือยังลูก สามสิบเก้า การมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธี สรุปเป็นหน้าสามสิบเก้านะครับ ฮัลโหล ใครที่เข้ามาแล้วขอความกรุณา เปิดกล้องแล้วก็ปิดไมค์นะลูกนะ ชนิดาตอบถูกแล้วนะลูกหน้าสามสิบเก้านะครับ โอเคครับ วันนี้ คุณครูก็จะมาถามคำถามนะครับ ในหน้าสามสิบเก้าที่นักเรียนได้อ่านไปแล้วนั้นนะครับ ว่าเราอ่านแล้วเราจดจำความรู้ได้มากน้อยแค่ไหน และจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับ ไฟข้างบนแยงตา สักครู่หนึ่งครับ ว่า ดื้อนะไดมอนด์ดื้อ โอเค หน้าสามสิบเก้านะครับ ไหนใครอ่านมาแล้วบ้าง ใครอ่านมาแล้วพิมพ์ตอบหน่อยครับ ผมครับ ดิฉันค่ะ หนูค่ะ โอเคไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลานานเกินไปเพราะว่านี่ ใช้เวลาเซตเครื่องพอสมควรแล้วครูต้องขอโทษด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องของการมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธีนะครับ การจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธีของชาวพุทธ คือการจัดเตรียม ที่บูชาพระรัตนตรัยและที่นั่งพระสงฆ์นั่นเอง ที่บูชาพระรัตนตรัยเราเรียกว่าโต๊ะหมู่บูชา ไหนที่บ้านใครมีโต๊ะหมู่บูชาบ้างครับ บ้านใครมีบ้างลูก กัปตันกำลังแสดงหนังสืออะไรลูก แอล จี ผมครับชนะเลิศน่ารักมากเลย ที่บ้านใครมีโต๊ะหมู่บูชาอีกครับ ที่บ้านของชนะเลิศ บ้านใครอีกลูก มีไหม แล้วที่บ้านของชนะเลิศเนี่ยเป็นโต๊ะหมู่บูชาแบบไหนลูก จะมีแบบหมู่สี่ หมู่ห้า หมู่เจ็ด หมู่เก้า ตะวันก็มี ตะวันเป็นหมู่ไหนลูก หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่เจ็ด หรือหมู่เก้าครับ ชนะเลิศหมู่ไหน ตะวันหมู่ไหน หมู่เสือ หมู่สิงห์ หมู่กระทิง หมู่แรดไม่มีนะลูก อันนั้นหมู่ลูกเสือ อาชนะเลิศไม่มีแล้วเหรอลูก โต๊ะหมู่บูชาจะมีหลายรูปแบบนะลูก มีโต๊ะหมู่สี่ หมู่ห้า หมู่เจ็ด หมู่เก้า ในหนังสือก็ไม่ได้บอกว่าหมู่สี่ หมู่ห้า หมู่เจ็ด หมู่เก้าเป็นยังไง ก็หมายความว่าหมู่สี่ก็คือมีโต๊ะสี่ตัวนั่นเองนะครับ ว่าใน หมู่บูชาเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยหนึ่งคือ พระ เทียนและก็กระถางธูปนะครับ แล้วก็เครื่องสักการะ บูชาพระรัตนตรัยก็มีสามอย่างธูปเทียนและดอกไม้ โอ้ตะวันหมู่เก้าเลยเหรอลูก ยอดเยี่ยมมาก หมู่เก้านี่คือมีโต๊ะเก้าตัวเลยนะครับ จะยิ่งใหญ่อลังการมาก ดูในรูปที่เราเห็นอยู่ใน แค่ หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม ประมาณหมู่สี่เองนะครับ หมู่สี่ก็ประกอบประกอบไปด้วยโต๊ะพระพุทธรูปหนึ่งนะครับ แจกันดอกไม้สี่ พระเชิงเทียนอีก สอง คราวนี้ คุณครูอยากจะถามนะครับ เดี๋ยวจะ ชื่อของคนที่ตอบได้เป็นคนแรกไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะให้ รางวัลก็อาจจะเป็น สมุดดินสอปากกา เอาอย่างนี้ละกันเป็นชุดของเครื่องเขียนแล้วกันนะครับ คุณครูก็จะจัดให้ทั้ง ซึ่งนักเรียนก็ได้ไปแล้วใน อุปกรณ์การเรียนนะครับที่เรามาซื้อหนังสือ แต่นี้เพิ่มเติมให้นะครับ คุณครูจะให้ดินสอแล้วกันนะลูกนะ สำหรับผู้ที่ชนะเลิศในเกมของเราในวันนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมตอบคำ ศาสนพิธีนี่แหละครับ ใครพิมพ์เร็วพิมพ์ตอบได้ ลูกในห้าคำถามนี้ใครที่ได้คะแนนมากที่สุดคนนั้นจะได้รับรางวัลเลย รางวัลที่ครูให้ขอเป็นติ้งแล้วกันนะลูกนะ ที่เรามาเจอกันนะ ลายหายสิ้นไปก่อน อีกไม่นาน ขอสัญญา ทำตามสัญญาอีกไม่นานหลายปีแล้วก็ยังไม่ไปสักที โอเค เตรียมคำถามแรกเลยนะครับ พิมพ์ตอบเลยนะลูก การพิมพ์ตอบเนี่ยมันจะทำให้รู้เลยว่าใครเป็นคนพิมพ์คนแรก เข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดว่าตอบมาลอยๆ หรือว่ายกมือตอบหรือว่าเปิดไมค์ตอบเนี่ย มันจะทำให้คุณครูเนี่ย ไม่รู้ว่าใครตอบเป็นคนแรกเลย แต่ถ้าพิมพ์ตอบปุ๊บมันจะขึ้นปรากฏเลยว่าอ๋อคนที่พิมพ์คนแรก เข้าใจไหมครับ คำถามแรกครูถามว่า โต๊ะหมู่บูชา มีแบบใหญ่ๆอยู่สามแบบ คือแบบหมู่อะไรบ้าง พิมพ์ตอบเลยครับ ใครตอบมาคนแรก ยังไม่มี สี่ห้าเจ็ดเก้าตะวันกันชื่นครับ ตะวันหนึ่งคะแนนครับ เก่งมากครับตะวัน ยอดเยี่ยมครับ หนึ่งคะแนนแล้วลูก ถ้าเกิดว่าตะวันตอบได้สามคะแนนเนี่ย ก็จะไม่มีใครสู้ตะวันได้แล้วนะ คือสามถือว่าชนะไปเลย เพราะว่า ต่อให้อีกสองข้อตอบไม่ได้ ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ดี เพราะฉะนั้นใครได้สามคะแนนแรกก่อนเป็นผู้ชนะเลยนะ แต่ไม่แน่อาจจะเฉือนกันก็ได้ คนที่ชนะเลิศอาจจะตอบได้แค่สองข้อ เพราะเพื่อนที่เหลือตอบได้หนึ่ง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 ไปอย่างเงี้ยเป็นต้น เข้าใจไหมครับ ต่อไปคำถามข้อที่สองครูถามว่า เทียน สองเล่ม ใช้บูชาอะไร เทียนสองเล่มในโต๊ะหมู่บูชาใช้บูชาอะไรครับ พิมพ์ตอบครับ เราดูคำตอบอยู่ ใครจะพิมพ์มาคนแรก เทียนสองเล่มใช้บูชาอะไร ชนะเลิศบูชาพระธรรม มันมีสองเล่ม พระธรรมและพระวินัยตะวันอีกแล้ว ตะวัน you got it ตะวันยอดเยี่ยมมากเลยครับ ตะวันได้คะแนนแล้ว เพื่อนๆต้องช่วยกันสกัดกั้น ถ้าตะวันได้อีกหนึ่งคะแนน ตะวันจะเป็นผู้ชนะเลิศทันทีนะลูกนะ เพื่อนๆต้องช่วยกันตอบในคำถามต่อไป เพื่อที่จะให้ทุกคนอยู่ในเกมต่อไป ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ตะวันเก่งมากครับ ต่อไปคำถามข้อนี้ง่ายมาก คือทุกคนไม่ต้องอ่านหนังสือก็รู้เลย เพราะว่าเราจะเห็นเวลาเราไปงานหรือว่ามีการจัดงานเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เขาจะจัดที่นั่งเนี่ย อาสนะสงฆ์หรือว่าอาสน์สงฆ์เนี่ย จะมีหลักการอย่างไรครูถามว่าการจัดที่นั่งพระสงฆ์ควรจัดแบบใด การจัดที่นั่งพระสงฆ์ควรจัดให้อยู่ในระดับใด พิมพ์ตอบครับ ชนิดาเก่งมากลูกให้สูงกว่าที่นั่งของชาวบ้าน โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ตะวันครับ ตะวันพลาดไปแค่เสี้ยววินาทีลูก ชนิดาหนึ่งคะแนนครับ โอเคแล้วตอนนี้ชนิดาหนึ่งคะแนนก็มีสิทธิ์จะเป็นผู้ชนะเลิศแล้วนะ หรือว่าถ้าใครได้อีกสองข้อที่เหลือ ก็จะเป็นผู้ชนะเลิศเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีชิงครับ เราจะมีผู้ชนะเลิศเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น อาจจะไม่ใช่ชนะเลิศนามมงคลนะ อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ จัดให้สูงกว่าที่นั่งคนปกติ ท่านจะได้ตอบถูกนะลูก แต่ช้ากว่าชนิดาไปนิดนึง ตะวันก็ตอบถูกเก่งมากเลยนะลูกนะ เข้มข้นกันต่อไปคำถามที่สี่เตรียมตัวนะครับ ถามว่าธูปสามดอกใช้ ก็พอแล้ว ไม่ต้อง พระกรุณาคุณนะ ธูปสามดอกใช้บูชาอะไร ธัญเรศยังไม่ถูกลูกหนูพิมพ์ผิดไปนิดนึงครับ เก่งมากครับชนิดาถูกต้องลูก ใช้บูชาพระคุณของพระพุทธเจ้านะลูก ใช้บูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าประกอบไปด้วยพระปัญญาคุณ พระ เนี่ยที่สามารถใช้ในการตรัสรู้ใช่ไหมครับ แล้วก็ พระวิสุทธิคุณก็คือความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงปราศจากกิเลสตัณหานะครับ แล้วก็บูชาพระมหากรุณาธิคุณ ก็คือที่พระองค์ทรงโปรดสัตว์ แล้วก็ทรง เอ่อ อะไรนะครับ แสดงพระธรรมเทศนา แสดงพระธรรมเทศนาโปรดชาวบ้าน โปรดประชาชนในชนิดาตามมาครับสองต่อสอง ตะวันและชนิดา คุณกำลังจะเป็นผู้ชนะเลิศ ส่วนชนะเลิศ ยังไม่ได้ตอบเลยนะลูก คนอื่นๆตอบได้นะลูก เพราะถ้าเกิดว่า ถ้าห้าคำถามแล้ว ยังไม่มีใครได้คะแนนสูงสุด คุณครูก็จะเพิ่มคำถามไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เกินสิบคำถาม ชนิดาบอกว่าต้องเป็นหนู โอ้โห มั่นใจมากลูก สู้ๆ ตะวันอย่ายอมแพ้นะ ตะวันก็ต้องไม่ยอมแพ้ คนอื่นสู้ด้วยนะลูก คำถามต่อไป ง่ายมาก ง่ายเหมือนกัน ง่ายทุกข้อเลย คำถามต่อไปถามว่า ดอกไม้ อะไร พระธรรมกับพระวินัย ดอกไม้ใช้บูชาอะไร ใครมาก่อน ชนิดา ต้องเป็นหนูจริงๆ ตะวันหายไป ดอกไม้ใช้บูชาพระสงฆ์นะลูกนะ โอเคครับ ชนิดาเก่งมาก ชนิดาชนะเลิศครับ แล้วก็ตะวันได้รองชนะเลิศนะครับ ในเกมนี้ ชนิดาจะได้รับของรางวัล ซึ่งครูบอกแล้วว่าเป็นดินสอลอตติ้งนะลูกนะ ก็เดี๋ยวจะจะให้ตอนนี้ก็ติดเอาไว้ก่อน เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะลูก จะให้ในวันที่เราเจอกัน ซึ่ง เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ ครูภาวนาให้สถานการณ์ดีขึ้นโดยเร็วนะครับ ถึงถึงแม้ตอนนี้ ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นยังไงครับ ติดเชื้อหมื่นกว่าคนทุกวันเลย แล้วจังหวัดที่อันตรายที่สุดก็คือเมืองหลวงของประเทศไทยที่ครูอยู่เนี่ยแหละครับ กรุงเทพมหานคร รองลงมาคือสมุทรสาครที่นักเรียนอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยนะลูกทุกคนต้องเซฟตัวเองให้ปลอดภัยนะครับ สรุปวันนี้นะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องของการมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธีนะครับ การจัดที่บูชาพระรัตนตรัยและบูชาที่นั่งพระสงฆ์นั่นเอง ที่นั่งพระสงฆ์เรียกว่าอาสน์สงฆ์นะครับ หรือว่าเรียกว่าอาสนะนะครับ อาสนะสำหรับรองที่นั่งของพระสงฆ์นั้น แต่ละรูปจะต้องมีตาลปัตรและก็มีกระโถนด้วย ตาลปัตรก็คือสิ่งที่ พระสงฆ์ตั้งขึ้นมาครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานศพตาลปัตรก็จะเขียนว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับ การจัดที่นั่งพระสงฆ์ควรจัดให้สะอาดเรียบร้อยและสวยงาม และ จะช่วยให้เกิดความปลื้มปิติยินดีแก่เจ้าของงานนะครับ และจะต้องจัดให้ สูงกว่าที่นั่งของชาวบ้านเสมอนะครับ ควรมีบริเวณที่กว้างพอสำหรับพระสงฆ์นั่งนะครับ ส่วนโต๊ะหมู่บูชาจะมีหมู่สี่หมู่ห้าและหมู่เจ็ดและหมู่เก้านะครับ ก็แล้วแต่ว่า จะจัดให้ใหญ่แค่ไหน ถ้างานใหญ่ๆก็อาจจะใช้หมู่เก้าครับ ถ้างานไม่ใหญ่มากก็เป็นแค่หมู่สี่ก็พอนะครับ ก็ประกอบไปด้วย โต๊ะตัวแรกตั้งพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีเชิงเทียน สอง มีกระถางธูปหนึ่ง แล้วก็มีดอกไม้อีกสอง นะครับ ซึ่งความหมายของสิ่งที่ใช้ บูชาพระรัตนตรัยสามอย่างนะครับ อันนี้ต้องจำนะลูกนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ธูปหมายถึงบูชา เจ้าประกอบไปด้วยพระปัญญา คือปัญญาของพระพุทธองค์ที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับ พระวิสุทธิคุณก็คือความปราศจากกิเลสตัณหา ความมัวหมอง ความอคติต่างๆนะครับ พระองค์ไม่มีโลภโกรธหลงเหมือนพวกเรา พวกเรายังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่นะครับ แล้วอีกดอกหนึ่งก็คือบูชาพระกรุณาคุณ พระกรุณาธิคุณที่พระองค์ทรง เอ่อ เมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ทรงมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เราได้นำไปปฏิบัติไปใช้ในชีวิต ใครพอจะรู้บ้างว่าอยู่ยังไงถึงจะเป็นสุข เป็นปัญหาเล่นๆลูกตอบได้บ้าง ฉันเลิกตอบทีที ชนิดาบอกว่าเก่งก็แบบนี้แหละค่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากลูก ไม่เคยตัวเองเท่าไหร่เลย เดี๋ยวพี่โบ๊ทหมั่นไส้ มีคำตอบ อยู่ให้เลยวันพฤหัสมา ก็จะเป็นสุข ใช่ไหม บางคนก็สุข ไม่ใช่นะครับ ในทางพระพุทธศาสนาของเราแล้วนะครับ การจะอยู่ให้เป็นสุข ปฏิบัติชอบนะครับ ก็คือชั่วสอง ทำความดีและสามทำใจให้บริสุทธิ์แค่นี้ก็จะมีความสุขแล้วนะครับ พระธิดาร้องไห้ทำไมลูก พระธิดาอาจจะทนรับมุกไม่ไหว สิ่งที่ครูบอกนักเรียนไปใครทราบบ้างว่าเป็นหลักธรรมใดครับ ที่ละเว้นความชั่วทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นั่นเป็นโอวาทสามนะครับ หรือว่าโอวาทปาติโมกข์นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ส่วนปัจฉิมโอวาทหรือโอวาทสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับ ท่านตรัสเอาไว้ว่าเราจะต้องดำ อ่ะ อยู่ด้วยความดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ แน่นอนครับ ทุกวันนี้เนี่ย แต่ว่าวันนี้คุณครูต้องออกจากบ้านแล้ว นอนเวรที่โรงเรียน จากกรุงเทพสมุทรสาคร แล้วไปอยู่เวรที่โรงเรียนจนกระทั่งถึงเช้า มันเศร้า แต่มันเป็นหน้าที่ครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ครูก็ อย่าลืมนะครับ ชนิดา เดี๋ยวมารับรางวัลนะลูกนะ เมื่อมีโอกาส แต่ถ้าไม่มีโอกาสเลย ถ้าปิดเทอมยาวทั้งสองเทอมเลย คุณครูก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้เลย ให้พี่โบ๊ทมารับให้เลย โอเคนะครับ ขอนักเรียนทุกคนดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ความไม่ประมาทครับ อยู่ในศีลในพรของพระโดยทั่วหน้ากัน และมีความสุขความเจริญไปที่ไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาด พบเจอแต่สิ่งดีงามครับ แล้วพบกันใหม่วันพุธนะครับ วิชาประวัติศาสตร์ครับ สวัสดีครับทุกคน หยุดบันทึก